สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนอีกเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเพาะไก่อย่างไรให้เก่งนะครับ มีหลายคนสอบถามมันเข้ามานะครับ ว่าพี่ ผมอยากมีไก่เก่งเนี่ยไม่รู้ผมจะเริ่มต้นยังไงจะเพาะพัฒนาอะไรยังไงอยากได้ไก่เก่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนอย่างแน่นอนนะครับ ผมกับ4ข้อนะครับที่จะต้องรู้นะครับ ก่อนจะเริ่มเพาะไก่นะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้พลาดสาระดีๆจากผมนะครับ ผมหรือใครต้องการนะครับแลกเปลี่ยนสายพันธุ์หรือใครต้องการ ร่วมจอยในกลุ่มไลน์ด้วยกันก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในนั้นก็จะมี หลากหลายผู้คนนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ มาสอบถามปัญหานะครับ การดูแลรักษาไก่อะไรยังไง การโชว์ไก่ของเพื่อนได้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มีหลายคนสอบถามมาพี่เพาะไก่อย่างไรให้เก่งนะครับ หลายคนประสบปัญหานะครับเพาะแล้วล้มเหลวนะครับ ไก่ใช้ไม่ได้นะครับ เสียเวลานะครับ ผมบอกเลยว่าใครได้ดูคลิปนี้นะเป็นประโยชน์มากถ้าได้ฟังครบทั้ง4ข้อนะถือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนอย่างมากนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับแต่ถ้าใครดูไม่จบก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมจะพยายามพูดให้มันสั้นที่สุดให้ไวที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเปลืองเวลาเพื่อนๆนะครับ ผมแค่เพื่อนๆกดมาดูคลิปผมนี่ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมากนะครับ ผมก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดกดติดตาม ก็ประมาณ 6,000 กว่านะครับเกือบ 7,000 แล้วขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับ ผม มาต่อกันเลยนะครับเพาะไก่อย่างไรให้เก่งนะครับ มาลุยกัน ข้อแรกเลยนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเพาะไก่กันไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อแรกนะที่สำคัญที่สุดเลยครับจำไว้เลยเพื่อนต้องมีความรู้ก่อนนะครับ ต้องมีความรู้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หลักการผสมพันธุ์เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนต้องรู้ก่อน นะครับผม inbreed line breed crossbreed คืออะไร ผสมแบบลงเหล่าคืออะไรนะครับผสมพันธุ์แบบต่อยอดคืออะไร เดี๋ยวนี้เขาผสมพันธุ์กันแบบไหนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกไก่ การดูแลไก่รุ่น 3-4 เดือน การดูแลไก่หนุ่ม 7-8 เดือนนะครับ แล้วก็วิธีการผสมพันธุ์นะครับ ปล่อยผสม แบบฝูง หรือว่าผสมแบบเดี่ยวต่อเดี่ยว ทุกอย่างเพื่อนๆจะต้องไปศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นทำเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย มันไปยากนะครับ จับตัวนั้นจับตัวนี้มาใส่กันเลยเนี่ยแบบนี้มันไม่ได้นะครับ ผมพอ ผสมออกมามันก็จะเพี้ยนนะครับ เราต้องมีความรู้นะครับ ดูได้ว่า เรามีพ่อไก่แบบนี้เอ๊ะควรจะหาแม่ไก่แบบไหนมาใส่ดีนะครับ ไก่ สไตล์นี้ เอาไก่แบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับ มาเข้ามันถึงจะดีนะครับ ผมเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าความรู้เรื่องการรักษาไก่นะครับ การให้น้ำให้ยาไก่อะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนนะครับ คือมันเป็น เบสิกพื้นฐานเลยนะครับใครอยากประสบผลสำเร็จนะครับในการเพาะไก่ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากเขาจะมีความรู้กันทุกคนนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ก็สามารถสอบถามจากเขาได้เขาบอกแน่นอนนะครับผมรับรองได้ว่าคนที่เพาะไก่เก่งๆนะครับคนที่ทำฟาร์มเนี่ย เขาต้องการที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆแน่นอนถ้าเพื่อนๆถามนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับความรู้นี่สำคัญกว่าเงินทองนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับ ไม่มีเงินไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเรามีความรู้เราจะใช้ความรู้นั่นแหละครับหาเงินได้นะครับจำไว้เลยนะครับสำคัญมากนะครับความรู้สำคัญกว่าเงินทองนะครับผมข้อแรกนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับข้อ2นะครับเพื่อน เมื่อเรามีความรู้นะครับ เมื่อเรามีความรู้ในการผสมพันธุ์ไก่อะไรทุกอย่างเสร็จข้อ2ที่เราต้องมีนะเราต้องมีจินตนาการในตัวนะครับว่าเอาไก่สไตล์นี้มาเข้ากับไก่สไตล์นี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเราต้องมีการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับลองผิดลองถูกนะครับอีกหลายครั้งนะครับถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกก็ให้สอบถามจากคนที่เขาเคยทำมาก่อนว่าเอ้ย พี่เรามีไก่สไตล์นี้เอาไก่สไตล์นี้มาเข้ามันจะดีไหม เอาเรามีแม่ไก่เชิงเอามาใส่พม่าได้ไหมแบบนี้ แล้วเราก็มาลองคิดดูว่าถ้าเกิดมาผสมพันธุ์กันมัน ออกมาแล้วเนี่ยมันจะตีสไตล์ไหนมันจะออกมาสไตล์ไหนนะครับผมก็คือเหมือนกับ เราก็ต้องมีความคิดด้วยนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการให้มันออกมามันเป็นรูปแบบไหนต้องการได้ไก่เก่งแบบไหนนะครับสไตล์ไหนนะครับมันก็คือการคาดเดาล่วงหน้านะครับจินตนาการคาดล่วงหน้าไปก่อนนะครับนี่คือข้อ2นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไก่ก็ช่างหรือว่าเรื่องอะไรช่างเขาจะใช้จินตนาการนำไปก่อนนะครับแล้วค่อย ปฏิบัติตามนะครับถ้าสิ่งที่เขาทำไปมันได้ตามที่เขาต้องการนั่นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมโอเคอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับจินตนาการนะครับผมต้องมีจินตนาการแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับสิ่งที่จะต้องมีต่อมาเมื่อเรามีความรู้นะครับมีจินตนาการในการผสมแล้วเราว่าจะผสมออกมาสไตล์นี้สิ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คือสายพันธุ์นะครับข้อที่3สายพันธุ์นะครับ ถ้าเรามีสายพันธุ์ที่ดีนะครับการที่เรามาทำมันก็ง่ายนะครับผมสายพันธุ์ที่ดีนั่นก็คืออะไรสายพันธุ์ที่ดีก็คือ เป็นสายพันธุ์หรือล่าเหล่ากอเนี่ยที่เขามีผลงานนะครับเช่นรุ่นพี่เขา มีผลงานนะครับหรือว่ารุ่นบรรพบุรุษเขามีผลงานนะครับหรือว่าสายพันธุ์เหล่ากอเขานั้นมีผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะไป ออกสร้างผลงานไม่ว่าจะในราคาถูกหรือราคาแพงนะครับ เราก็สายเลือดนะครับสายพันธุ์ที่ดีนะครับถ้าเพื่อนๆมีมันก็ทำง่ายนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับเพื่อนๆก็ต้องหานะครับหาจากละแวกใกล้เคียงก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อฟาร์มใหญ่ๆนะครับแพงๆนะครับเริ่มจากใกล้ๆบ้านเราก่อนก็ได้นะครับหาสายพันธุ์ที่เขาออกไปสร้างผลงานบ่อยๆนะครับแล้วมีชื่อเสียงในแถบละแวกบ้านเราก็ได้นะครับหรือว่า ดูซุ้มติดตามตามซุ้มฟาร์มนะครับที่เขาทำพัฒนาออกมาว่ามันดีไหมถ้ามันดีอ่ะโอเคแล้วก็ลองมาทำดูนะครับ หาสายพันธุ์นะครับข้อที่3นะครับต้องมีสายพันธุ์ที่ดีก่อนนะครับผม แล้วก็ข้อที่4นะครับข้อที่4นี่ก็ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับก็ไม่ถือว่าสำคัญที่สุดแต่ว่าผมถือว่าสำคัญมากนะครับ นั่นก็คือสถานที่นะครับสถานที่ ควรมีสถานที่ให้เขานะครับใครที่กำลังจะเพาะพัฒนาไก่เนี่ย ถ้ามีพื้นที่เล็กๆเนี่ย ก็แนะนำอย่าเพิ่งทำเยอะนะครับแต่ถ้าใครอยากทำเยอะนะครับผมแนะนำให้ควรมีพื้นที่นะครับเพราะว่า ไก่เนี่ย เวลาอายุประมาณ3เดือน4เดือนเนี่ยเขาต้องการพื้นที่นะครับเพื่อนเขาต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นนะครับ ต้องการพื้นที่ในการคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะครับต้องการพื้นที่ในการรับแดดรับลมรับฝนนะครับไก่ถ้าได้อยู่ในธรรมชาติเขาจะสมบูรณ์นะครับแตกต่างกันจากไก่ที่อยู่ในกรงแคบๆนะครับตั้งแต่เล็กจนโตขึ้นมาเป็นไก่หนุ่ม 7-8 เดือนเนี่ยถ้าอยู่แต่ในกรงแคบๆเนี่ยน้ำปีกน้ำขนจะไม่สวยนะครับกินแต่อาหารอย่างเดียวกินนอนกินนอนอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไก่เนื้อนะครับไม่ว่าสายพันธุ์เราจะดีขนาดไหนแต่ถ้าวิธีการเลี้ยงไม่ถูกต้องนะครับ มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับไก่ที่เราเพาะออกมานะครับถ้าให้อยู่แต่ในกรงอย่างเดียวเนี่ยรับรองว่าเป็นไก่เนื้อแน่นอนนะครับผมคือไก่มันจะกล้ามเนื้อมันจะไม่ได้นะครับไขมันมันจะเยอะบางตัวนี่ขาอ่อนไปเลยนะครับก็คือ มันโตเกินนะครับโตเร็วเกินกินนอนกินนอนโตเร็วโตเร็วสรุปมันไม่แข็งแรงนะครับก็ใช้ออกงานไม่ได้ใช้ชนไม่ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนฟังนะครับ ในวิธีการเพาะอย่างไรให้ได้ไก่เก่งนะครับ ขอให้ยึดหลัก4ข้อนี้ไว้นะครับเพื่อนสิ่งที่เพื่อนจะต้องมีเลยนะครับใน4ข้อนี้ข้อแรกที่ผมได้บอกไปแล้วคือต้องมีความรู้ก่อนนะครับเมื่อเรามีความรู้นะครับเสร็จแล้ว เราต้องมีจินตนาการนะครับจินตนาการในการที่จะคาดเดาว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่นะในอนาคตมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมสิ่งที่3นั่นคือต้องมีสายพันธุ์ที่ดีนะครับอันที่4ก็ต้องมีสถานที่ที่ดีนะครับสถานที่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็ควรจะมีพื้นที่ปล่อยให้ไก่ได้วิ่งนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ4ข้อที่ผมได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นคือข้อแรกนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าข้อแรกนี้สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆมีความรู้แล้วทุกอย่างมันจะง่ายหมดนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีความรู้เราต้องหาความรู้ให้เยอะๆนะครับศึกษาให้เยอะๆนะครับสอบถามจากคนที่มีประสบการณ์นะครับแล้วเราก็จะได้มีความรู้นะครับเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ย อะไรมันก็ยังง่ายนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนเพิ่งกดเข้ามาติดตามนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆก็ลองกดย้อนกลับไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อน FC ทุกท่านนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ